อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษบอร์นมัธพบแมนยู บอร์นมัธผลงาน drop ลงไปในช่วงหลังที่แพ้รวด 2 เกมติดต่อกัน ทั้งกับเชลซี และล่าสุดบุกไปแพ้กับคริสตัลพาเลซ 2-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่นั่นก็ไม่มีผลอะไรมากนัก เพราะพวกเขาการันตีการอยู่รอดแน่นอนแล้ว จากการรั้งอันดับ 14 มี 39 คะแนนห่างจากโซนตกชั้น 8 แต้ม แต่เหลือการแข่งขันอีกเพียง 2 นัดในฤดูกาลนี้ ด้านแมนยูยังคงต้องลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ต่อไป หลังล่าสุดลิเวอร์พูลทำแต้มไล่มาเหลือเพียงแค่คะแนนเดียวแล้ว แต่ปีศาจแดงลงแข่งน้อยกว่า 1 เกม อย่างไรก็ตามล่าสุดพวกเขากลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้ง จากการเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมป์ตัน 2-0 โดยที่ก่อนหน้านั้นเพิ่งจะแพ้รวด 2 เกมติดต่อกันให้กับไบรตันและเวสต์แฮม ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษบอร์นมัธปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมนี้ ณ สนามวิทาลิตี้สเตเดียม เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ความพร้อมก่อนเกมของบอร์นมัธ ลูกทีมของกาเรโอนิลจะไม่มีชื่อของแอนโทนีเซเมนโย อาเมดตาเร่ ทาคัตทาเวเนีย ไรอันเฟเดริก และจูเนียร์สตานิสลาสที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมด ส่วนตัวหลักรายอื่นฟิตพร้อมเป็นตัวเลือก ส่วนสภาพก่อนเกมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลูกทีมของเอริกเทนฮากจะไม่มีชื่อของฟิลโจน ดอนนี่ฟันเดเบก ทอมฮีตัน ลิซันโดมาติเนส และมาเซลซาบิเซอร์ เนื่องจากอาการบาดเจ็บ ส่วนรายของสกอตต์แม็กโทมิเนและมาคารัสฟอร์ดนั้น ยังต้องรอลุ้นความฟิตว่าจะสามารถลงสนามในเกมนี้ได้หรือไม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้งในเกมล่าสุด ที่เอาชนะวูฟแฮมป์ตันไปแบบไม่ยากเย็น 2-0 ขณะที่บอร์นมัธหลังจากรอดตกชั้นแน่นอนแล้ว ความฮึกเหิมก็ดูจะลดลงไปพอสมควร จนแพ้รวด 2 นัดหลังสุด นั่นทำให้คาดว่ารูปเกมจะเป็นทีมเยือนที่เปิดเกมรุกเข้าใส่ตามฟอร์ม ขณะเจ้าบ้านจะเน้นเกมรับและรอโอกาสทำเกมสวนกลับตามถนัด ปีศาจแดงขุมกำลังค่อนข้างพร้อม ได้ลาเฟวารันกลับมา พร้อมกับโยกลุกชอไปประจำการแบ็กซ้าย แม้จะยังต้องลุ้นอาการของแรดฟอร์ดว่าจะพร้อมลงตัวจริงเลยหรือไม่ แต่ภาพรวมเกมรุกของพวกเขาก็ถือว่าสร้างโอกาสได้ดีในเกมนัดก่อน อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังตัวอันตรายอย่างฟิลิปบิลลิงที่ฟอร์มดีในฤดูกาลนี้ มีความแข็งแกร่งและมักจะสอดขึ้นมาหาพื้นที่ทำเกมได้ดี แต่ถึงกระนั้นปีศาจแดงเองก็ดูจะมีความกระหายมากกว่า เนื่องจากยังคงไม่การันตีพื้นที่ท็อปโฟร์ นั่นทำให้เชื่อว่าทีมของเทนฮากอย่างน้อยๆน่าจะมาเฉือนชนะกลับไปได้ในเกมสุดสัปดาห์นี้ ผลที่คาดบอร์นมัธแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-0 เปิดโผ7นักเตะชิงยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล แฟนบอลเข้าไปโหวตได้แล้วพรีเมียร์ลีกเปิดโผ7ผู้เล่นชิงแข้งยอดเยี่ยมแห่งซีซั่นเรียบร้อยแมนซิตี้และอาร์เซนอลมาทีมละ2ขณะที่แมนยูสเปอร์และนิวคาสเซิลส่งมาทีมละ1พรีเมียร์ลีกประกาศรายชื่อ7นักเตะที่เข้าชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาโดยมาจากแมนซิตี้ทีมจ่าฝูง2รายคือเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้านอร์เวย์และเควินเดอบรอยน์กองกลางเบลเยียม ขณะที่อาร์เซนอลรองจ่าฝูง ส่งเข้าชิง2คนเช่นกันคือบุกโยซาก้าปีกทีมชาติอังกฤษและมาร์ตินโอเดการ์ดกองกลางกัปตันทีม ด้านแมนยูไนเต็ดมี1รายได้แก่มาคาแรดฟอร์ดกองหน้าตัวเก่งส่วนอีก2รายที่มีชื่อเข้าชิงคือแฮร์รี่เคนดาวยิงจากท็อตแนมฮอสเปอร์ และคีแลนทิปเปียร์แบ็คขวาจากนิวคาสเซิล พรีเมียร์ลีกจะเปิดให้แฟนบอลเข้ามาโหวตเลือกนักเตะยอดเยี่ยมแห่งซีซั่นจนถึงวันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคมแล้วนำคะแนนมารวมกับคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลก่อนประกาศผลผู้ชนะในวันเสาร์ที่ 27 พฤษภานี้ สำหรับผลงานที่โดดเด่นของเดอบรอยน์คือทำไปแล้ว 16 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ขณะที่ฮาแลนด์ได้เป็นดาวซัลโวที่ 36 ประตู ส่วนเคนทำไป 27 ประตู โอเดการ์ด 15 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์แรดฟอร์ด 16 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ ชาก้า 13 ประตู 11 แอสซิสต์ส่วนทิปเปียร์ 6 แอสซิสต์และเก็บอีก 13 คลีนชีต พรีเมียร์ลีกเปิด 6 ผู้ท้าชิงกุนซือยอดเยี่ยมฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เปิดโผผู้ท้าชิงกุนซือยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลพรีเมียร์ลีกไร้เงาแมนยูและลิเวอร์พูล พรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศ 6 รายชื่อสุดท้ายผู้เข้าชิงรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลออกมาแล้วปรากฏว่าไม่มีทั้งเอริกเทนฮากจากแมนยูไนเต็ดและเจอร์เก้นคล็อปจากลิเวอร์พูล2ทีมขวัญใจแฟนบอลชาวไทย สำหรับรายชื่อทั้ง 6 กุนซือที่ติดโผรางวัลยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกมีดังนี้ อันดับ 1 มิเกลอาร์เตต้าจากอาร์เซนอลอันดับ 2 โรเบโตโดเซบี้จากไบรตันอันดับ 3 อูไนเอเมรี่จากแอสตันวิลล่าอันดับ 4 เป๊ป กัวร์ดิโอลาจากแมนซิตี้อันดับ 5 เอ็ดดี้ฮาวจากนิวคาสเซิลและอันดับ 6 มาโกซิวาจากฟูแล่ม ทางนี้พรีเมียร์ลีกได้เปิดให้แฟนบอลร่วมโหวตกุนซือยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลจนถึงวันที่ 22 พฤษภาคมนี้โดยจะนำคะแนนโหวตไปรวมกับการลงคะแนนโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในวงการลูกหนังอังกฤษก่อนประกาศผลในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข่าวดีก่อนเกมกับบอร์นมัธเมื่อทางมาคาแรชฟอร์ดกองหน้าตัวเก่งกลับมาซ้อมได้เมื่อวันพุธที่ผ่านมา แรดฟอร์ดไม่มีชื่อในเกมที่เปิดบ้านชนะวูฟ 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเอริกเทนฮากนายใหญ่ของทีมบอกว่านักเตะมีอาการบาดเจ็บที่ขาและยังไม่รู้ว่าจะกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งเมื่อไหร่ ล่าสุดผีแดงได้มีข่าวดีเมื่อแรดฟอร์ดกลับมาซ้อมได้ล่าสุด 3 วันก่อนที่จะพบกับบอร์นมัธทำให้คาดว่าเจ้าตัวมีลุ้นมีชื่อลงสนาม ฤดูกาลนี้แรชฟอร์ดสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำไป 29 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์จากการลงสนาม 53 นัดรวมทั่วรายการ อย่างไรก็ตามทีมจะไม่มีมาเซล ซาบิเซอร์ ลิซันโด มาร์ติเนส และดอนนี่ ฟันเดเบกที่บาดเจ็บ และจะไม่ได้ช่วยทีม ตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้แน่นอนแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าว ยื่นข้อเสนอให้กับอาเดรียง ราบิโอนกองกลางที่จะหมดสัญญาจากยูเวนตุสและมานูโกเน่มิดฟิลด์จากมึนเช่นกลัดบัก หวังเอามาเพิ่มการแข่งขันในตำแหน่งมิดฟิลด์รวมถึงทดแทนกลุ่มที่จ่อจะย้ายออก รายงานจาก RMC Sport บอกว่าเอริกเทนฮากดูจะไม่พอใจตำแหน่งกองกลาง เพราะตัวใช้งานประจำวันแค่คาร์ลอส คาเซมิโร่ คริสเตียน เอริกเซน เฟร็ด และบรูโน่ แฟร์นันด์ ส่วนดอนนี่ ฟันเดเบกเลี่ยงนานจนขาดความมั่นใจ ขณะที่แม็กโทมิเน่ก็ไม่อยู่ในแผนการทำทีมแล้ว นั่นทำให้ชื่อของราบิโอนวัย 28 หวนกลับมาเชื่อมโยงอีกครั้ง หลังจากความพยายามเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วไม่สำเร็จ แต่กับหน้าร้อนนี้ แข่งดีกรีทีมชาติฝรั่งเศส จะหมดสัญญาออกจากอาริอันสเตเดียมเป็นฟรีเอเย่นต์พอดี อีกรายคือโกเน่ดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็กวัย 22 ปี ที่เล่นได้ทั้งกองกลางเบอร์ 6 หรือเบอร์ 8 จุดเด่นคือแข็งแกร่งและวิ่งได้ไม่มีหมด สัญญาปัจจุบันของโกเน่มีจนถึงเดือนมิถุนายน 2025 ราคาประเมินไม่ต่ำกว่า 26 ล้านปอนด์ ต่อกรณีของซาดิโอมาเน่ปีกเซเนกัลของไบเยิร์นมิวนิกตกเป็นข่าวเตรียมถูกปล่อยออกจากอาริอันอารีนาค่อนข้างแน่ และมี 4 ทีมพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจ ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเซอร์ไพรส์และพร้อมรับมาเน่มาร่วมทีมด้วย กระแสข่าวในช่วงหลังล้วนแต่ชี้ไปในทิศทางว่ามาเน่น่าจะกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งอย่างรวดเร็ว หลังเพิ่งย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปแค่ปีเดียว เนื่องจากสอบไม่ผ่านกับบาเยิร์นมิวนิกแถมมีปัญหาทะเลาะวิวาทกับลีรอยซาเน่ ด้วย 2 เหตุผลหลักนี้ทำให้มีรายงานว่าโทมัส ทูเคิลกุนซือเสือใต้ไม่ได้มีมาเน่อยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวแต่อย่างใด และจะเปิดไฟเขียวให้ย้ายออกหลังจบซีซั่นนี้ ล่าสุดสกายดอชลันระบุแมนยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งชื่อเซอร์ไพรส์ที่ต้องการมาเน่เข้าไปเสริมเกมรุก เช่นเดียวกับนิวคาสเซิล เชลซี อาร์เซนอล และอาจจะรวมถึงทีมเก่าอย่างลิเวอร์พูลด้วย แม้ว่าจะเคยเป็นนักเตะของหงแดงมาก่อน แต่แมนยูก็ไม่ได้ให้น้ำหนักกับเรื่องนี้มากนัก โดยมองว่ามาเน่เป็นนักเตะระดับคุณภาพ พิสูจน์ตัวเองมาแล้วหลายปีในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามสกายยังเสริมอีกว่านิวคาสเซิลเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของมาเน่ในการย้ายกลับลีกเมืองผู้ดีอีกครั้ง แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าสาลิกาดงจะผ่านเข้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือไม่ ทางนี้อดีตนักเตะลิเวอร์พูลรายสุดท้ายที่ย้ายมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดก็คือไมเคิลโอเว่น อดีตดาวยิงเบบี้โกที่ปีศาจแดงไปดึงมาจากนิวคาสเซิลในปี 2009 ลงสนามไป 52 นัด ซัดไป 17 ประตู และมีแชมป์พรีเมียร์ลีกติดมือ 1 สมัย